สิบสี่ ข้อคิดสั้นๆจากหนังสือรวยตั้งแต่จิตใต้สำนึก หนึ่ง หาต้นแบบในชีวิตแล้วขอคำแนะนำและเรียนรู้หาหนทางความสำเร็จของเขา สอง การประสบความสำเร็จ เชื่อก่อนว่าเราทำได้ สาม การควบคุมค่าใช้จ่ายเป็นหนทางไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย สี่ หากจะสะสมความมั่งคั่งก็ต้องสร้างก้อนเงินเสียก่อนแล้วกลิ้งมันและทำให้มันใหญ่ขึ้นมา ห้า ตระหนักว่าสิ่งที่จะทำให้คุณเป็นคนรวยได้นั้นไม่ใช่รายได้ แต่เป็นรายจ่าย หก หนึ่งในวิธีหาเงินให้ได้จำนวนมากก็คือ การทำธุรกิจ หรือการลงทุนกับนักธุรกิจ เจ็ด จงเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาของตัวเองก่อน แปด หากเผชิญกับปัญหาต้องหาสาเหตุว่าทำไม หากล้มเหลว หาบทเรียนจากสิ่งเหล่านั้น เก้า หากต้องการบรรลุเป้าหมาย ต้องประกาศความตั้งใจออกมา บอกให้ลูกโลกรู้ว่า เราได้ตัดสินใจแล้ว และกำลังอยู่บนเส้นทางที่มุ่งไปยังเป้าหมายนั้น สิบ ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ทำได้มากกว่าสิ่งที่ทำไม่ได้ สิบเอ็ด ทิ้งนิสัยสามอย่างได้แก่การดื่มเหล้าที่มากเกินไป สอง การเล่นสนุกที่กัดกร่อนชีวิตทีละเล็กทีละน้อย สาม การปาร์ตี้ที่ปล้นเวลาชีวิต สิบสอง หากต้องการหาคำตอบให้กับปัญหา ต้องตั้งคำถามให้ชัดเจนจนเป็นนิสัย สิบสาม ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประสบความสำเร็จก็คือ การจินตนาการถึงชีวิตในอุดมคติ และฝังภาพนั้นลงในจิตใต้สำนึก สิบสี่ ไม่มีใครประสบความสำเร็จระยะยาวได้ โดยไร้หัวใจที่รักผู้อื่น ฝากไว้ให้คิดนะคะ